Independence Day วันหยุดที่รัฐอาจไม่ได้หยุดกล่าวสวัสดีนักลงทุนและเพื่อนๆสมาชิก Uhas ทุกท่านนะครับแล้ววันนี้อยู่กับผมบอมโกเมศครับกับรายการวางแผนเทรดทองคำครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันในเช้าวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคมนะครับปี สองพันยี่สิบห้านะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับฝากเพื่อนๆลงไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน Uhas ทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับทิศทางทองคำในเช้าวันอังคารแบบนี้นะครับใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอเนี่ยผมอยากให้จำตัวเลขกันสักนิดหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยผมอัดอยู่นะครับเป็นเวลา เก้าโมงตรงเลยนะฮะวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทองคำนะครับมีการเปิดมาบริเวณที่ สามสามสองห้าจุดหกห้า นะครับคืนที่ผ่านมาเนี่ยตัวทองคำนะฮะจะมีการปรับตัวขึ้นไปทำ New High Week นะครับคือไปอยู่ที่บริเวณ สามสามหกห้า ก่อนที่จะรูดตัวลงมานะครับบริเวณที่ สามสามหนึ่งสอง แล้วก็ไปพักตัวและปิดราคาที่ สามสามสองห้า นั่นเองนะครับเมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าตัวทองคำนะครับมีการทิ้งดิ่งออกมาแรงมากเลยนะครับเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับอย่างตัว Non Farm และตัว Unemployment Rate นะครับออกมาเกินกว่าที่ตลาดคาดการไว้มากเลยนะฮะซึ่งจะไปบ่งบอกถึงความแข็งแรงของภาคแรงงานในสหรัฐนะครับที่ยังคงแข็งแรงอยู่นะฮะจึงทำให้ทรัพย์สินปลอดภัยอย่างตัวทองคำเนี่ยเป็นที่น่าสนใจน้อยลงนั่นเองนะครับและสำหรับวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่รับเข้ามาด้วยนะครับในโซนของเรานะบริเวณที่ สามสามหนึ่งห้าถึงสามสามสองศูนย์ นะครับก็น่าจะเก็บกันไปได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดถึง สองพัน จุดด้วยกันนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแล้ววันนี้ทำไงได้บ้างมาดูกันนิดนึงฮะวันนี้เนี่ยต้องแจ้งนักลงทุนก่อนนะครับวันนี้เป็นวัน Independence Day นะครับเป็นวันหยุดของสหรัฐนั่นเองนะครับในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีวอลุ่มมากนักนะครับเบื้องต้นถ้าอยากเทรดนะครับผมแนะนำเทรดในกรอบระยะสั้นระหว่างวันไปก่อน หรือวันนี้เนี่ยถ้าไม่อยากมีไม้แล้วจะพักมือก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของข่าวที่ต้องจับตาดูเลยนะครับเป็นพิเศษสำหรับวันนี้นะฮะก็คือเรื่องของกฎหมาย One Big Beautiful Bill นะครับของตัวทรัมป์นั่นเองนะฮะเรียกได้ว่าเช้าวันนี้เนี่ยสภาผู้แทนราษฎรนะครับมีมติผ่านร่างกฎหมายภาษีงบประมาณฉบับใหญ่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับด้วยคะแนนเสียงนะครับที่เฉียดฉิวมากเลยนะฮะชนะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด เสียงต่อ สองร้อยสิบสี่ เสียงนั่นเองโดยรายละเอียดของกฎหมาย One Big Beautiful Bill นี้นะครับประกอบด้วยการลดภาษีครั้งใหญ่นะครับที่จะเน้นผลประโยชน์ไปที่กลุ่มรายได้สูงและกลุ่มธุรกิจเป็นหลักนะฮะสองเลยคือเรื่องของการเพิ่มงบประมาณสำหรับการบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองสามนะครับเรื่องของการตัดงบประมาณนะครับในด้านของสาธารณสุขนะฮะประกันสุขภาพแล้วก็สวัสดิการต่างๆนั่นเองนะครับโดยกฎหมายนี้นะครับแม้ว่าจะผ่านมติเสียงส่วนใหญ่ไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีฝ่ายค้านนะครับจากพรรคเดโมแครตแล้วก็สสริพับลิกันบางรายนะครับจะเห็นว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะไปเพิ่มความเหลื่อมล้ำนะครับของประชาชน ขยายหนี้ของสหรัฐนะครับถึง สามจุดสี่ ล้านล้านในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับโดยไปทำให้คนจนส่วนมากนะครับสูญเสียสวัสดิการทางสาธารณสุขนั่นเองนะครับพอมาเปรียบเทียบในฐานะของนักลงทุนในตลาดทองคำนะครับการผ่านกฎหมายของ One Big Beautiful Bill นะฮะของตัวรัฐบาลทรัมป์นะครับจะส่งสัญญาณหลายด้านต่อราคาทองคำนะครับอย่างแรกเลยคือ เป็นแรงหนุนระยะกลางต่อตัวราคาทองคำนั่นเองนะครับก็คือการลดภาษีขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะจะไปช่วยเพิ่มงบประมาณอย่างไม่ระมัดระวังนะครับจะไปเพิ่มหนี้สาธารณะของสหรัฐนะครับซึ่งจะทำให้ตลาดเนี่ยมีความกังวลเรื่องของความยั่งยืนทางการคลังนั่นเองนะครับนักลงทุนบางคนนะฮะก็จะเริ่มเทขายพันธบัตรรัฐบาลแล้วมองหาสินทรัพย์ปลอดภัยบางส่วนแทนนะครับซึ่งทองคำก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกเหล่านั้นนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นแรงหนุนเบาๆให้กับทองคำได้ในอนาคตนะฮะสองคือเรื่องของแรงกดดันจากตัวดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับเพราะว่าการผ่านภาษีตรงนี้เนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเงินเฟ้อได้ในอนาคตนะครับซึ่งก็จะไปกระทบกับมุมมองของเฟดในการลดดอกหรือว่าการพยายามควบคุมเงินเฟ้อในอนาคตอีกทีหนึ่งอาจจะไปทำให้ตัวราคาทองคำนะครับโดนหนุนขึ้นมาในระยะสั้นอีกทีนะฮะอย่างที่สามนะครับในเรื่องของความไม่แน่นอนทางการเมืองแล้วก็สงครามทางการค้านั่นเองนะครับโดยทรัมป์เนี่ยได้ประกาศแนวทางภาษีตอบโต้นะครับกับคู่ค้าหลักซึ่งจะมีการเริ่มใช้อีกทีหนึ่งนะครับประกาศวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนต้องจับตาดูนะฮะซึ่งถ้าหากว่าเกิดสงครามการค้ารอบใหม่ขึ้นมาในครั้งนี้นะครับอาจจะเสี่ยงก่อให้เกิดความผันผวนในตลาดการเงินค่อนข้างมากนะครับทองคำเนี่ยมีโอกาสกลับมาเป็นสินทรัพย์หลักให้นักลงทุนป้องกันความเสี่ยงในตลาดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวช่วยเพิ่มแรงผลักดันให้กับราคาทองคำอีกทีนะฮะดังนั้นนะครับใครที่พยายามจะเทรดในช่วงนี้นะฮะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยระมัดระวังเรื่องความไม่สงบทางด้านการเมืองเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ว่าจะด้านจากการประท้วงในเรื่องของกฎหมาย One Big Beautiful Bill นะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านภาษีตอบโต้ของสหรัฐอีกทีหนึ่งนะครับที่จะมีการพูดคุยกันในวันที่เก้านะครับทีนี้มาดูหน้ากราฟของวันนี้กันครับวันนี้ทำไงได้บ้างนะครับกรอบราคาวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการปรับตัวแคบลงนะซึ่งตัวกรอบนะครับจะไปอยู่ที่ สามสองสี่หก ถึง สามสามหกห้า นะครับที่เป็นจุดรับต้านเดิมก่อนที่จะมีการเบรกราคาขึ้นไปที่ สามสามห้าศูนย์ ที่เป็นสวิงใหม่ณปัจจุบันนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยกรอบอาจจะแคบนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าไม่มีแรงซื้อจากทางสหรัฐเข้ามานะครับวันนี้เป็นวันที่ตลาดเขาปิดนะปัจจุบันเนี่ยจึงเป็นกรอบ sideway อยู่ระหว่าง สามสามหนึ่งศูนย์ ถึง สามสามสี่ศูนย์ นั่นเองครับกรณีที่ตัวราคานะครับมีการย่อลงมานะครับแล้วไม่หลุดนะครับบริเวณ สามสามศูนย์แปด อ่าด้านล่างตรงนี้นะฮะสามารถรับได้นะครับบริเวณที่ สามสามหนึ่งศูนย์ สามสามหนึ่งห้า นะครับ buy ขึ้นไป ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย จุดและเก็บแค่นี้พอครับส่วนกรณีที่ปรับตัวขึ้นไปนะครับแล้วไม่หลุด สามสามสี่ศูนย์ นะฮะบริเวณที่ สามสามสามห้า ถึง สามสามสี่ศูนย์ เนี่ยตรงโซนนี้ยังสามารถพิจารณาในการ sell ได้อยู่เก็บไป ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย จุดแค่นี้พอนะครับกรณีที่อยู่ดีมี peak ขึ้นมาเลยนะครับหลุด สามสามห้าศูนย์ ไปที่เป็น break point เดิมนะฮะแนะนำว่าไม่ให้ sell แล้วนะครับให้รอย่อ buy ไปตามเทรนใหญ่เอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับและนี่คือแผนเทรดทองสำหรับเช้าวันศุกร์แบบนี้นะครับเน้นย้ำนักลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับต้องมี ที พี เอส แอล ชัดเจนด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากร่วมพูดคุยกับเรานะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมบอมโกเม่น่าจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด